สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเสนออาลัคนาธนูนะครับ เกี่ยวกับดาวมฤตยูดวงเดียวเลยนะครับผม นะฮะของลัคนาธนู ทีนี้เรามารู้จักคร่าวๆกันนิดนึงเกี่ยวกับมฤตยู ดาวดวงนี้นะครับ มนุษย์เนี่ย เพิ่งส่องกล้องเห็นอ่ามฤตยูเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต้องส่องกล้องเห็นนะฮะส่องกล้องถึงจะมองเห็นเขา เพิ่งจะเห็นกัน ก็เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงธนบุรีแถวๆนั้นน่ะนะฮะเพิ่งจะเห็นดาวดวงนี้ แล้วกว่าองค์ความรู้นั้นจะเดินทางมาถึงประเทศไทยเราเนี่ย และใช้ในโหราศาสตร์เราเนี่ย แถวๆประมาณรัชกาลที่สี่น่าจะแถวๆนั้นนะครับที่เราได้รู้จักมฤตยูนะฮะ ก็แสดงว่าเราเพิ่งรู้จักได้ไม่นานนะฮะ คือเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยถ้านับแค่หลักร้อยปีเนี่ย ถือว่าน้อยมากครับเพราะเรามีโหราศาสตร์เนี่ย เกี่ยวสถิติเนี่ย นับ ห้าพัน กว่าปีแล้วนะครับ ที่เรารู้จักฉะนั้น ดาวเนี่ย เดินกันมาเป็นพันรอบเลยอ่ะ <laughs> นะฮะ พอพันรอบเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมาถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรดีร้ายอย่างไรนะครับ จนมนุษย์ก็ทำทักษะขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่ามาดีมาร้ายนะครับ ทีนี้มฤตยูเนี่ยเรารู้จักได้ไม่นานเดินกัน สามรอบได้มั้งที่รู้จักสามรอบสี่รอบเนี่ยรู้จักอยู่แถวๆนั้นน่ะ มันถือว่าน้อยมากทางโหราศาสตร์นะน้อยมากๆเลยนะครับสถิติน้อยมากๆเลย แต่พอจะจับทางได้ว่า เมื่อย้อน วัฏฏะเนี่ยก็คือท่านเนี่ยเดินราศีละเจ็ดปีใช่ไหมหนึ่งรอบคือหนึ่งวัฏฏะเนี่ย สี่อ่าแปดสิบสี่ปีนะฮะต่อหนึ่งรอบ ทีนี้แปดสิบสี่ปีย้อนหลังเนี่ยนะฮะสองห้าหกห้าตั้งลบสองห้าอ่าสองสี่ แปดสิบสี่ปีลบแปดสิบสี่ก็ประมาณสองสี่กว่าๆ นะฮะ นะครับ สองห้าสองห้าหกห้าตั้งลบด้วยแปดสิบสี่เนี่ยประมาณสองสี่เท่าไหร่ประมาณนั้นน่ะนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นไหนลองดูซิอ่าคือคิดเลขมานะครับสองห้าหกห้าลบแปดสิบสี่ เมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยลองเปิด Google ดูก็ได้ครับนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะเห็นนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะฮะแล้วย้อนกลับไปอีก แปดสิบสี่ ปีเกิดอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับไปอีกแปดสิบสี่ปีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ <coughs> จะเห็นได้ว่าแต่ละรอบมาเนี่ย สร้างเรื่องราวใหญ่ๆไว้ทั้งนั้นเลยนะครับเราจึงท่านครูโหรก็เลย ให้คำจำกัดความว่า ทายอาเพศให้ทายมฤตยู นะครับแต่ยังไม่สามารถลงในทักษะได้ก็เลยไม่รู้ว่าปีนี้ปีไหนปีต่อๆไป จะมาดีมาร้ายอย่างไรเราไม่ทราบเกี่ยวกับเขารู้อย่างเดียวแน่ๆล่ะ อ่าคนมาใหม่ไปเช่าบ้านพระเสาร์อยู่ที่ราศีกุม ราศีกุมจริงๆคือบ้านพระเสาร์นะครับ ท่านให้ราหูเช่าเป็นคนแรกกับพระเกศ นะฮะและตอนมฤตยูมาก็กั้นห้องเพิ่มอ่ามฤตยูไปอยู่ที่ราศีกุมแล้วกันนะฮะทีนี้เรารู้แล้วบ้านท่านอยู่ไหนรู้แค่ว่าบ้านท่านอยู่ไหนแล้วเป็นดาวเกี่ยวกับอาเพศทายภัยอาเพศ นะครับ ทีนี้สำหรับราศีธนูล่ะ ท่านเป็นใครท่านอยู่ที่ราศีกุมก็คือท่านเป็นเจ้าเรือนหนึ่งในเจ้าเรือนภพสหัชชะนะฮะ ทายสหัชชะเหมือนราหูเนี่ยแหละ นะฮะแต่ราหูท่านทายมัวเมาแต่นี้ทายอาเพศ ก็ต้องบอกว่าเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาที่อยู่ที่เมษเนี่ย นะฮะ ท่านอยู่ในภพที่ห้า นะอยู่ในภพที่ห้าภพปุตตะ สิ่งใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบุตรบริวาร นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความยินดีหรือกิจการใหม่ๆนะครับอาจจะมีกิจการใหม่ๆขึ้นมาหรือกิจการใหม่ๆหายไปหายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้กำลังสูงมากเลยนะ ท่านอยู่ที่ราศีกุมถ้าเป็นอากาศธาตุมาอยู่ราศีไฟโชติช่วงมากเลย จึงทำให้มีกำลังมาก อาจจะทำให้คนอยู่ๆไม่เคยมีอะไรก็มีกิจการใหม่ๆขึ้นมาหรือบางคนมีกิจการอยู่ดีๆใหม่ๆอยู่ดีๆ ก็ ซบเซาลงไปได้เหมือนกันคล้ายๆการงานอย่างเงี้ยนะฮะทายอย่างนั้นนะฮะหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบุตรหรือลูกน้องลูกน้องลาออกบ่อยเหลือเกินนะหรือได้ลูกน้องใหม่ๆมาดีเหลือเกินก็ได้เหมือนกัน นั่นคือเจ็ดปีที่ผ่านมาลองดูนะครับ ทีนี้ เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าเนี่ยมฤตยูจะย้ายไปพฤษภ ลมไปสู่ดินบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดความ อ่อนแรงเพราะว่าลมเวลาขึ้นมาบนแผ่นดินเนี่ย เจอภูเขาบังเนี่ย ลมก็จะปะทะภูเขา นะครับ ทำให้อ่อนแรงนะฮะ ภูเขาเองก็แห้งเหมือนกันโดนลมเป่าฮะความชื้นหายเหมือนกันนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นปรปักษ์ธาตุก็ว่าได้งานนี้นะครับนะครับ ไม่ถูกไม่ถูกที่ถูกทางเลยกำลังก็อ่อนไอ้ส่วนเจ้าเรือนก็แย่เหมือนกันโดนทั้งคู่โดนทั้งคู่เพราะดาวใหญ่นี่นะมาทีความเปลี่ยนแปลงสูงเจ็ดปีเนี่ย นะครับแล้วจับทักษะก็ไม่ได้ด้วย เอาเป็นว่าอย่างน้อยอย่างน้อย เขาว่าอาจารย์ท่านว่า <coughs> ภพที่หก ภพที่แปด ภพที่สิบสองอริมรณวิละวินาศเนี่ย เป็นทุสถานภพ เป็นที่เก็บ ดาวร้ายที่ดีที่สุด ดาวร้ายสู่สู่เรือนร้าย เรือนก็จะเบียนดาวร้ายให้ให้ให้ร้ายน้อยลงแถมยังมีภูเขาบังไว้อีกบังลมไว้อีกก็น้อยลงไปอีก นะฮะ ทำให้รู้สึกว่ามฤตยูสำหรับธนูเนี่ย อ่อนแรงลงมากพอสมควรทั้งเรือนเบียนดาวทั้งดาว ทั้งทั้งธาตุเบียนกันเนี่ย นะครับทำให้อ่อนแรงนะฮะ ดี ก็ดีไม่สุด ร้ายก็ร้ายไม่ลึกนะครับเพราะแรงเขาน้อยนะฮะ ดาวมีทั้งดีและร้ายมฤตยูให้คุณก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมีนะ นะครับ แต่ตรงเนี้ยคุณก็น้อย ร้ายก็น้อยไปด้วยนะฮะเพราะเวลาเขาเขาให้เขาให้เวลากำลังเขาเยอะดีก็ดีเยอะร้ายก็ร้ายเยอะพอน้อยก็น้อยด้วยกันทั้งคู่ไม่เขาเรียกว่า ไม่ให้น้อยหน้ากันนะครับ นะฮะค่อนข้างจะมีความยุติธรรมเหมือนกันในเรื่องเรื่องแบบนี้ทุกๆดาวอะครับ ทีนี้อยู่ในภพที่หกเนี่ย อาจจะว่า ดาวร้ายหลบมุมให้ ทายอย่างนี้ทายได้นะดาวร้ายหลบมุมให้เหมือนกับ พระเสาร์ไม่อยู่ เหมือนกับพระราหูไม่อยู่อะนะ ก็อย่างราหูเนี่ยอยู่ที่ไหนก็กัดกินภพนั้น ราหูก็เลยกัดกินภพร้ายให้เสียหายไปอ่าภพร้ายเสียหายไปส่วนราหูเองที่ร้ายก็โดนเลือนเลือนเบียนออกเหมือนกันเออประมาณนี้ทีนี้สหัชชะ มาสู่อริ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่ต้องทายว่า อาจจะญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง จะนำปัญหามาให้อืม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง จะนำปัญหามาให้แต่ปัญหาใหญ่โตมากไหมอาจจะไม่ใหญ่โตมากเพราะอย่างที่บอกว่าเรือนก็เบียนดาว นะครับ ดาวก็อ่อนแรง นะ ตรงนี้ ก็เกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นแน่แต่ว่ากำลังเขาน้อยลงไง ก็เลยเบาลงหน่อยแต่เบายังไงก็จะเกิดขึ้น นะครับ อันนี้ เพื่อนนำความเดือดร้อนมาให้เพื่อนอาจจะมายืมเงินอะไรอย่างนี้ได้ทั้งนั้นหรือ ไปเซ็นสัญญาค้ำประกันเพื่อนเนี่ยได้ไหม ตรงนี้ก็ถ่ายได้นะครับนะครับ นะฮะตรงนี้ก็ถ่ายได้นะครับ เซ็นสัญญาให้พี่น้องค้ำประกันให้พี่น้อง ตรงนี้ก็ถ่ายได้ให้ดูดีๆนะครับบางทีมันพูดยากอ่ะ อย่าเซ็นนะอย่าเซ็นนะพี่ชายบอกให้เซ็นน่ะบางทีมันก็ เออไม่เซ็นได้ยังไงอีกอ่ะใช่ไหมน้องบอกพี่เซ็นให้น้องหน่อย เออปฏิเสธยังไงดีอ่ะดูดูให้ดีนิดนึงดูให้ดีนิดนึงนะครับอาจต้องใช้เหตุผลที่มากขึ้นกว่านี้เฮ้ยสัญญานี้ ถ้าเซ็นไปแล้วเนี่ย อ่าอย่างค้ำรถเงี้ยอ่ะง่ายๆค้ำรถเนี่ย เออเฮ้ยถ้าส่งไม่หมดแล้วเนี่ย บ้านพี่ก็ผ่อนอยู่เนี่ยเขายึดบ้านพี่ได้เหมือนกันนะ เออน้องไหวเปล่าเอาจริงๆนะน้องเพราะว่าถ้าเดือดร้อนมาพี่ก็แย่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยปฏิเสธง่าย นะครับเพื่อนนะอันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้บอกให้คุณเสียเพื่อนนะแต่ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วอะนะฮะเสียทรัพย์ก็เสียเพื่อนจะเสียอะไร <laughs> นะครับเพราะบางที ไอตอนเซ็นก็เพื่อนกันนะพอเซ็นเสร็จแล้วเออรถมีปัญหาเงี้ยเออ ถึงตอนนั้นจะเสียเพื่อนไหมเสียอยู่แล้วล่ะเพื่อนอะเสียทรัพย์ด้วยอะเออหรือจะเสียเพื่อนอย่างเดียวตอนแรกดีไหมเนาะ หรือค่อยๆอธิบายให้เพื่อนเข้าใจเฮ้ยกูไม่พร้อมว่ะเฮ้ย เฮ้ยนายเราไม่พร้อมว่ะเธอฉันไม่พร้อมจริงๆอ่ะ นะฉันมีภาระตรงนี้อยู่ฉันไม่พร้อมที่จะมีปัญหาจริงๆอ่ะ อย่าโกรธฉันเลยนะฉันขอโทษด้วย อย่างนี้ทะอย่างนี้อย่างนี้ออกอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ เออลองออกอย่างนี้ดูนะฮะเพราะถึงวันหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาเพื่อนมันเสียอยู่แล้วเสียทรัพย์เพิ่มอ่ะหรือจะเก็บทรัพย์ไว้แล้วเสียแค่เพื่อน อย่างน้อยก็โกรธกันก็โกรธวะอะไรเงี้ยเออนะโกรธกันก็โกรธวะแล้วค่อยไปหาเรื่องดีกันทีหลังแล้วกันนะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะไปแก้ไขตอนตอนตอนหลังก็ได้ นะครับเพราะว่าสหัชชะ ยังมาถึงเรื่องของ เรื่องของการติดต่อ นะฮะทีนี้ ธนูเนี่ยก็ต้องดูว่าการติดต่อในช่วงนี้ อาจสร้างความเสียหายแก่เจ้าชะตาได้อาจเกิดปัญหาแก่เจ้าชะตาได้ นะครับ สำหรับธนูนะครับ ให้ระวังนะฮะสหัชชะก็คือการติดต่อ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงสังคมอ่าสังคมสังคมคืออะไรอ่ะแม่ <coughs> เออซองงานแต่ง <laughs> อะไรเงี้ย สังคมอ่ะซองงานแต่งซองต่างๆ นะมาเบียนตังเราซึ่งตรงนั้นก็เออ จ่ายได้ไม่เป็นไรหรอกคงไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะซองมาก็ใส่ซองไปแล้วกันเก็บเพื่อนเอาไว้แต่มันก็เสียเห็นป่ะเสียไหมเสียถึงจะเป็นเงินน้อยมันก็เสียเห็นป่ะมันก็เสียแต่เสียอย่างนั้นอ่ะ ช่างเถอะ เอออยากได้เพื่อนกลับมาเนาะ เสียเล็กเสียน้อยแต่ได้เพื่อนน่าจะใหญ่กว่าประมาณนี้เรื่องซองก็ได้เรื่องซองก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอะไรศาสตร์ช้าเนี่ยมันเกี่ยวพันหลายอย่างไม่รู้ว่าคนไหนจะใช้อะไรสำหรับศาสตร์ชะดีมันแล้วแต่บุคคลจริงๆนะฮะแต่สุดท้ายก็คือ อาจมีการเปลี่ยนแปลงเสียหายนะครับอาจมีการเสียหายหรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสหัชชะ ในด้านของภาระหนี้สินหรือหรือหรือ เพื่อนป่วย พี่น้องป่วย ญาติป่วย อันนี้ก็ทายได้นะครับเพราะว่าอริเนี่ยนอกจาก มันหมายถึงปัญหาแล้วเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยอริมันหมายถึงการเจ็บป่วยหรือภาระหนี้สินก็ได้นะฮะนะครับถ้าค้ำประกันก็เกี่ยวกับภาระหนี้สินถ้าเจ็บป่วยก็คืออ่าเรื่องของการเจ็บป่วยหรือ ต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับนะฮะปัญหาอย่างอื่นก็ได้นะฮะไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินอย่างเดียว ปัญหาเรื่องงานการก็ได้อ่าเราต้องช่วยเพื่อนแก้ไขปัญหานี้นะอะไรอย่างเงี้ยช่วยพี่น้องแก้ไขปัญหานี้นะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เกี่ยวกับเงินอาจจะเกี่ยวเรื่องอื่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ทายรวมๆเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าชะตาท่านใดต้องใช้อะไรแต่ใช้อยู่ในเกณฑ์นี้แหละไม่หนีจากเกณฑ์นี้หรอกครับอยู่ในเกณฑ์นี้แน่ๆนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบทายตามดาวคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเผื่อจะมีคลิปดีๆมาเสนอให้นะครับผมและก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม